โอเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์นะครับรอบนี้เราอยู่กับเจ้ารถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะฮะที่เป็นรถขนาด ห้าสิบ แรงที่เรียกได้ว่าจะบอกว่าเป็น ห้าสิบ แรงที่แรงที่สุดณชั่วโมงนี้กันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างพิเศษยังไงเมื่อซื้อกับบริษัทไทไทแทรกเตอร์ครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันแบบรวดเร็วกันดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับคือโดยปกติอะครับทุกคนจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี อะ รถมันจะเป็นเครื่องยนต์นี้เว้ย อันนี้ อันนี้คือเดิมๆนะครับ เดิมๆนะฮะเป็นรถแทรกเตอร์เครื่องยนต์สามศูนย์สองเก้านะครับ อ่าห้าสิบแรงมันจะมีเทอร์โบนะครับเทอร์โบชาร์จให้อยู่ลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วปกติมันจะเดินท่อกันอย่างนี้เว้ยเทอร์โบนะฮะนี่เห็นท่อนี้ไหมครับท่อนี้ก็คือท่อ ไอ ดี นะครับ เนี่ยเห็นไหมท่อ ไอ ดี เนี่ย เป็นท่อตรงนี้นะครับลามขึ้นไปลามขึ้นไปลามขึ้นไปเข้าไปเข้าไปจนถึงของเทอร์โบเนี่ยครับ นี่เห็นนะแล้วก็เข้าเทอร์โบนะครับในระหว่างท่อสีเขียวตัวเนี้ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม เราก็จะมา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดเกิดขึ้นกับรถอีกคันหนึ่งคือคือคันนี้ เราติดใบมีดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ช่างทำงานอยู่เสียงดังหน่อย <laughs> เดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกคันหนึ่งกับคันนี้ติดใบมีดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป เนี่ยเนี่ยอีกคันหนึ่งเราติดใบมีดเรียบร้อยชึบเห็นไหมครับทุกคน สิ่งที่มันมีเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือนะครับตัวอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองครับอันนี้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์แท้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายนี่มากๆทุกคน ติดตั้งง่ายมากๆชุดหนึ่งราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับว่าชุดหนึ่งเท่าไหร่นะฮะซึ่งติดตั้งง่ายมากๆนะครับเทอร์โบแท้นะครับสามารถติดตั้งได้กับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี แล้วก็ ห้าศูนย์ หกห้า อี นะครับสามารถติดได้นะครับถ้ารถสำหรับรถที่มีเทอร์โบที่แบบไม่มีอินเตอร์ของจอห์นเดียร์นะครับ อ่าทีนี้ทุกคนจำท่อเมื่อกี้ได้ไหมฮะท่อตรงนี้ใช่ไหม ท่อตรงนี้เมื่อกี้มันเป็นแบบโน้นนะทีนี้เราจะเดินมาพาดผ่านตรงนี้ครับก็เป็นท่ออินเตอร์นี่ พาดผ่านท่ออินเตอร์นะฮะ แล้วก็เข้าอินเตอร์ชึบเราก็เข้าไปยังจุด นี้ซึ่งเมื่อกี้มันไปเข้าท่อไอดีนะครับแต่ว่าทีนี้เราเข้าไปผ่านอินเตอร์ก่อน เข้าไปผ่านอินเตอร์ก่อนถามว่าเข้าผ่านอินเตอร์ทำไมอ่ะทำไมต้องเข้าผ่านอินเตอร์อ่ะก็คืออินเตอร์คูลเลอร์มันก็บอกอยู่แล้วว่า cooler ก็คือสร้างความเย็นให้อากาศนะครับเพื่อให้อ่าห้องโดยสารเนี่ย ห้องอ่าไม่ใช่ห้องโดยสารนี่เพื่อให้ห้องเผาไหม้เนี่ยมีการจุดระเบิดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆว่าจุดใส่อินเตอร์เข้าไปเนี่ยมันสามารถทำให้การเผาไหม้ของเครื่องยนต์นั้น สะอาดยิ่งขึ้นนะครับนี่ฮะมันเป็นจุดเว้าจุดโค้งของมันพอดีอยู่แล้วครับท่อเราใช้ของแท้หมดเลยนะครับอินเตอร์แท้ท่อยางแท้แล้วก็ท่อนี้แท้นะครับ ของจอห์นเดียร์เลยเราติดให้นะครับ ถ้าแบบของเดิมนี่เห็นไหม ในแบบของเดิมมันจะมีน็อตอยู่นี่นะสองจุดเห็นไหมครับคุณเอาน็อตตัวนี้ออก อ่าแล้วก็น็อตสองจุดเห็นไหม เอาน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ท่ออินเตอร์ได้เลยนะครับ เจ๋งปะล่ะ ปึ๊บ ทีนี้นะครับเรามาคุยในเรื่องของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์คันนี้ดีกว่าสำหรับสเปคของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์คันนี้มันมีอะไรกันบ้างสำหรับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ทำไมมันถึงขายดีนะฮะในรุ่นของห้าสิบแรงนะครับก็คือนะครับนี่เลยจุดเด่นของเขานะฮะ คานหน้าก็เป็นคานหน้าระบบเปิดนั่นเองนะครับให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถรับทั้งแรงกดแรงลากนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับในของ คานหน้าระบบเปิดเนี่ยมันใช้เฟืองแบบ planetary gear นะครับเป็นเฟือง planetary นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อน ให้ล้อเนี่ยผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับสามารถส่งแรงบิดไปที่ล้อได้ เยอะมากๆนะครับมันจะใช้งานได้ดีกว่า รถแทรกเตอร์ที่ไม่มีเฟืองแบบ planetary gear นะครับเพราะว่าตัว planetary gear เนี่ยมันจะมีทั้งอยู่ตรง ดุมล้อหน้านะครับแล้วก็ล้อหลังมันก็จะอยู่ตรงนี้ ต้นๆของเสื้อเกียร์เนี่ยมันก็จะมีเฟือง planetary อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้น part ให้ดูนะครับในแต่ละอันว่ามันอยู่กันยังไงนะครับถ้าเป็นเฟืองแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันจะ สร้างแรงฉุดแรงบิดได้ดียิ่งกว่าเฟืองแบบ bevel gear นั่นเองนะครับพูดถึงคันหน้าพูดถึงเครื่องไปแล้วเพราะเครื่องผมเปิดหมดไปตั้งนั้นเรามาคุยถึงเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ตัวนี้ก็คือเกียร์โปนั่นเองนะครับนี่ เป็นรถแทรกเตอร์เกียร์โปนะครับนั่นก็คือเกียร์อะไรนั้นนะฮะเป็นเกียร์แบบสิบสองเกียร์เดินหน้าแล้วก็สี่เกียร์ถอยหลังนั่นเองมาดูนะฮะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม อาร์ ปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ A B C D นั่นเองมีเพิ่มตัว D เข้ามานั่นเองนะครับเลยทำให้มีช่วงจังหวะของเกียร์ช่วงเกียร์ที่ให้สามารถทำงานได้มากถึงสิบสองเกียร์ในเกียร์เดินหน้าแล้วก็สี่เกียร์ในเกียร์ถอยหลังนั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับรถห้าสิบแรงบ้าอะไรนะทุกคนรถห้าสิบแรงอะไรนะฮะที่ใช้ใบมีดด้านหน้าขนาดอ่าเจ็ดฟุตนั่นเองนะครับ ใช้ใบมีดด้านหน้าขนาดความกว้างเท่ากับรถเก้าสิบแรงอ่ะโอ้โหเล่นแบบว่าปาดดินสิบล้อได้สบายๆครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ในรุ่นของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับน่าจะเป็นรุ่นห้าสิบแรงที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ของท้องตลาดในประเทศไทยนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่สุดณตอนนี้ของท้องตลาดในประเทศไทยนะครับตอนนี้มีการปรับราคาขึ้นแล้วแต่ว่าไทไทแทรกเตอร์ของเรายังคงราคาเดิมอยู่นะครับจากตอนนี้มีการปรับราคาขึ้นอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น บาทแต่เรายังขอขายที่ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะฮะอันนี้เป็น ส่วนลดพิเศษนะครับเรายังไม่ปรับขึ้นนะครับยังไงรีบหน่อยละกันเดี๋ยวของหมดแล้วอดนะจ๊ะอันนี้ช่วงท้ายเดิมๆมาจากโรงงานก็จะเป็น copper แบบนี้นะครับแต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนนะฮะจากที่เราติด copper แบบนี้เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น copper แบบใหม่นะครับที่ใช้เป็นแบบเกลียวแล้ว ถามว่าแล้วแบบเกลียวกับแบบนู้นอันไหนดีกว่ากันอ่ะ แบบนี้มันจะแน่นกว่าครับแล้วมันจะไม่ค่อยรั่วนะครับมันนานๆไปมันจะไม่รั่ว แต่อีอีแบบ copping copper เนี่ยนานๆไปมันจะรั่วครับเพราะว่ามันใช้เม็ดลูกปืนแล้วมันสามารถขยับได้นั่นเองนะครับทุกคนมันก็เลยจะนานๆไปแล้วมันจะรั่วนั่นเองแล้วก็แก้ไขใช้เป็นแบบเกลียวไปนะครับ นี่ครับด้านท้ายมันก็จะมีขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับนี่คือรุ่น E Series เลยนะทุกคนก็คือจอห์นเดียร์จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับนั่นก็คือรุ่น D Series แล้วก็รุ่น E Series คันนี้มันจะเป็นรุ่น E Series ที่ช่วงของอะไหล่เนี่ยสามารถ merge กันได้สามารถใช้รวมกันได้หลายชิ้นมากๆดังนั้นผมบอกเลยว่าอะไหล่ของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ในรุ่นของ E Series และ D Series เนี่ยราคามันไม่แพงนะครับแต่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับและจอห์นเดียร์ในรุ่นอื่นๆของร้านไทไทแทรกเตอร์บริษัทของ Tractor BOYz เองนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับจอห์นเดียร์นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดตามติดต่อขอได้ตามที่อยู่ในรายละเอียดนี้แล้วกันนะครับไงฝากไว้ด้วยสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ถ้าซื้อกับไทไทแทรกเตอร์ในวันนี้นะครับ เราแถมฟรีนะครับเนี่ยเซตนี้เลยเราขายราคาเดิมด้วยนะครับ เราแถมฟรีใบมีดด้านหน้านะครับนี่ใบมีดด้านหน้าตัวนี้ให้นะครับเออใบมีดด้านหน้าผมบอกก่อน ใบมีดด้านหน้าผมมีกาดกระจังให้นะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ใส่เพื่อเราจะมาถ่ายคลิปก่อน เรามีกาดกระจังหน้าให้แต่เรายังไม่ใส่เรามาถ่ายคลิปก่อนเพื่อให้มันเห็นอินเตอร์คูลเลอร์ได้ชัดเจนนะครับ เห็นอินเตอร์คูลเลอร์ชัดเจนแล้วก็อันที่สองนะครับคือเราแถมชุดอินเตอร์คูลเลอร์นี้ให้นะครับสำหรับใครที่ซื้อรถแทรกเตอร์กับ ไทไทแทรกเตอร์นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับท้ายคลิปเรามาดูคลิปการใช้งานของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี คันนี้กันดีกว่านะครับ